Welcome to the All Thailand Golf Tour Podcast. Insidegolf, In Focus, in association with Singha Corporation.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ All Thailand Golf Tour Podcast นะครับ และนี่คือรายการ In Focus In Focus ในสัปดาห์นี้ไม่มีแขกครับ แต่ว่าเป็นการพูดถึงเรื่องรีวิว พี จี เอ Championship นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นคือเมเจอร์ที่สองของปีนี้ที่เล่นกันที่ Kiawah Island ใน South Carolina สนามพาร์ เจ็ดสิบสอง ที่ยาวจริงๆนะครับ เจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก หลา และมีประวัติศาสตร์เกิดขึ้นเพราะว่าฟิล มิคเคลสันนั้นมาชนะแล้วก็กลายเป็นนักกอล์ฟที่อายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ ที่มาชนะเมเจอร์ด้วยวัย ห้าสิบ ปี สิบเอ็ด เดือนกับอีก เจ็ด วันนะครับ ทำลายสถิติเก่าของ จูเลียส โบโรส ที่ทำเอาไว้นะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งคว้าแชมป์รายการนี้เช่นกันนะครับ แต่ว่าสถิติตอนนั้นของ จูเลียส โบโรส ก็คือ สี่สิบแปด ปี สี่ เดือนกับอีก สิบแปด วันนะครับ ก็ถือว่าเป็นสถิติที่ต้องบอกตรงๆนะครับว่ายืนหยัดมาอย่างยาวนานจริงๆ ห้าสิบสาม ปีครับ มาโดนลบโดยฟิล มิคเคลสันคนนี้นะครับ การชนะของฟิลครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเมเจอร์รายการที่ หก ที่ฟิลชนะนะครับ นอกเหนือจากมาสเตอร์ สาม สมัยที่ทำเอาไว้ปี สองพันสี่ สองพันหก สองพันสิบ พี จี เอ Championship สองพันห้า แล้วก็ The Open Championship ปี สองพันสิบสาม นะครับ มาชนะรายการนี้ก็เป็นเมเจอร์ที่ หก ทำให้เขานั้นมีสถิติชนะ หก เมเจอร์ เท่ากับ ลี ทรวิโน แล้วก็ นิก ฟาวโด เป็นอันดับที่ สิบสอง นะครับ อันดับหนึ่งคนที่ชนะมากที่สุดแน่นอนครับ แจ็ค นิคลอส สิบแปด เมเจอร์ อันดับสองก็คือ ไทเกอร์ สิบห้า เมเจอร์ อันดับสามคือ วอลเตอร์ เฮเกน นะครับ สิบเอ็ด เมเจอร์ ครับ ก็ฟิลก็ถือว่าเท่ากับ ลี ทรวิโน แล้วก็ นิก ฟาวโด แต่ชัยชนะของฟิลในครั้งนี้ก็ถือว่าทำให้เขามีโอกาสลุ้นแชมป์ใน ยู เอส Open ซึ่งเป็นรายการเดียวที่เขายังไม่เคยคว้าแชมป์เลย เมเจอร์เดียวที่ไม่เคยคว้าแชมป์นะครับ เป็นที่สองหรือเป็นที่สองร่วมมาหกครั้ง ปี เก้าเก้า สองพันสอง สองพันสี่ สองพันหก สองพันเก้า และ สองพันสิบสาม มันเป็นเมเจอร์เดียวที่เขาต้องการเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก่อนหน้านี้คงไม่มีใครเชื่อหรอกครับว่าวัย ห้าสิบ แล้วเนี่ยจะมีลุ้น แต่ฟิล มิคเคลสันทำเรื่องมหัศจรรย์ให้เกิดขึ้นได้ ที่จะพูดวันนี้เนี่ยไม่ได้พูดแค่สรุปสถิติความสำเร็จของเขา แต่จะมาพูดถึงรีวิวที่สาเหตุใดที่ฟิล มิคเคลสันชนะ พี จี เอ Championship ทั้งๆที่สนามยาวแล้วก็สนามยากมาก ผมว่ามันมาจากสองอย่างครับ มันมาจากเรื่องของ การเตรียมตัวด้านสภาพจิตใจ กับการเตรียมตัวการวางแผนการเล่นที่ถือว่ายอดเยี่ยม เอาเรื่องของสภาพจิตใจกันก่อน เราจะได้เห็นนะครับว่า ฟิล มิคเคลสันเนี่ย เขาวันสุดท้าย ผู้บรรยายภาษาอังกฤษอย่างนิกฟาโดก็จะพูดอยู่เป็นประจำเลยนะครับว่าฟิล มิคเคลสันเนี่ยเดินช้ากว่าปกติ ทำอะไรช้ากว่าปกติ ปกติเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างคึกคัก เดินเร็ว แต่ฟิล มิคเคลสันเดินช้ากว่าปกติ เพราะว่าเขาต้องการที่จะทำสมาธิหรือว่า สร้างโหมด การแข่งขันสมาธิเขาอยู่ตลอดเวลานะครับ ปีนี้เป็นปีที่เราได้เห็นนะครับว่าการ อยู่กับตัวเอง การสร้างสมาธิให้กับตัวเองเนี่ย มันทำให้นักกอล์ฟหลายคนประสบความสำเร็จ ผมยกตัวอย่างคนก่อนหน้านี้หนึ่งคนก็คือ น้องเหมียว นะครับ น้องเหมียวประพังกรทวัฒนกิจที่เป็นคนไทยคนแรกที่ไปคว้าแชมป์ เมเจอร์อย่าง เอ เอ็น เอ Inspiration น้องเหมียวเนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่าไม่ไม่ดู scoreboard เลย แม้แต่นิดเดียว ประพังกรไม่ดู scoreboard เลย แล้วก็ไม่สนใจการเล่นของคนอื่นเลย เล่นเกมของตัวเองไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยประพังกรไม่เคยรู้เลยนะครับว่าลิเดียโคเนี่ยวันสุดท้ายเนี่ย มาแรงขนาดนั้น แต่ว่าเล่นเกมของตัวเองไปเรื่อยๆจนกระทั่งจบการแข่งขันไป ซึ่ง ทางด้านของฟิล มิคเคลสันก็คล้ายๆกันครับ จะสังเกตเห็นว่าฟิลเดินช้า ปกติเนี่ยฟิลเนี่ยจะเป็นคนทักทายกับคนโน้นคนนี้เป็นคนที่อัธยาศัยดี ครั้งนี้ก็ไม่ใช่อัธยาศัยไม่ดี แต่โดยเฉพาะยิ่งวันสุดท้ายเนี่ยเขาจะทักคนไม่มาก เขาจะอยู่กับเกมของเขานะครับ เขาจะอยู่กับโค้ชของเขา แล้วก็อยู่กับน้องชายที่เป็นแคดดี้ สังเกตว่าเวลาคนเชียร์ฟิลเยอะๆเนี่ย ฟิลจะทำแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง ก็คือแค่ยกนิ้วโป้ง ยกนิ้วโป้งขอบคุณ ยกนิ้วโป้ง แล้วก็บางครั้งเนี่ยไม่ได้มองไปที่ผู้ชมด้วย แต่ยกนิ้วโป้งเพื่อแสดงเห็นว่าขอบคุณนะ เขารับรู้ถึงเสียงเชียร์นะ แต่เขาก็ยังมีสมาธิอยู่กับเกมการเล่นของเขาอยู่ ถ้าเป็นก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปในสมัยก่อน เราจะได้เห็นฟิลโบกมือให้กับผู้ชม เอามือแตะหมวก ยิ้มให้กับคนโน้น ยิ้มให้กับคนนี้ ไปทักทาย เอาลูกกอล์ฟให้กับคนโน้นคนนี้บ้าง แต่ครั้งนี้มีลูกกอล์ฟให้กับคนเดียวที่เขาตีหลุดออกไป แล้วก็ไปเจอกับผู้ชมที่ ถือว่าเป็น ผู้ชมพิเศษ เขามีความพิการอยู่แล้วฟิลก็เอาลูกกอล์ฟไปให้ นั่นคือจุดเดียวครับที่ฟิลมี interact หรือว่ามี การใกล้ชิดกับผู้ชมมากที่สุด ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ฟิลที่ได้รับฉายาว่า People Champion เนี่ย เพราะว่าเขามีปฏิสันถาน กับ คนเป็นประจำ ครั้งนี้เนี่ยดูเขามีสมาธิ ดูเขานิ่ง ดูเขาอยู่กับเกมของเขานะครับ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญคือเขามีทีมมิโคสันที่ คอยช่วย คุยกัน วางแผนการเล่นกัน แล้วก็ไม่ให้ฟิลนั้นบุกมากเกินไป เชื่อหรือไม่ครับ แม่ของฟิล มิคเคลสันเนี่ย ต้อง ดี เอ็ม นะครับ ส่งข้อความไปหาน้องสาวฟิล แล้วบอกว่าถ้าส่งให้ฟิล ฟิลไม่อ่านแน่นอน แต่ช่วยไปบอกฟิลหน่อย ว่าอย่าบูนัก ค่อยๆตีไป เอาแค่พาพอให้คนอื่นน่ะ มาไล่ฟิลเอง ฟิลไม่ต้องบุกมาก มันจะได้ไม่ร่วงไปหาเขา เพราะฉะนั้นเนี่ย ตีเอาพา ตีเอาอยู่ ตีเอาปลอดภัยพอ ซึ่งน้องสาวก็บอกเหมือนกันว่าเขาคงไม่ไปบอกฟิลหรอก แต่จะไปบอกทิม ซึ่งเป็นแคดดี้ และเดี๋ยว ทิมก็จะบอกฟิลเอง เพราะว่าฟิลตอนนี้ฟังทุกอย่าง จากทิมมาทั้งหมดเลย ก็ถือว่าเป็นคู่พี่น้องคู่บัดดี้ที่ทำงานร่วมกันอยู่ แต่ถ้าดูตลอด การถ่ายทอดสด โดยเฉพาะยิ่งวันสุดท้ายจะเห็นเลยครับว่าเขา มีสมาธินิ่งมากๆ แม้กระทั่งตอนที่ชนะ ปกติเนี่ยมันจะเห็นท่าฟิลกระโดด ชูมือสองข้าง แยกขาสองข้าง แล้วมันก็เป็นเหมือนกับ trademark ท่าชนะของเขา ครั้งนี้เขากระโดดอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ มันไม่สูง มันดูไม่คึกคัก มันดูไม่เฮ มันดูไม่กรี๊ด ไม่ถึงขนาดแบบ ปล่อยอารมณ์ออกมาเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนอย่างที่เขาเคยทำได้ในรายการอื่นๆ มันไม่ใช่แค่ว่าอายุกำลังจะ ห้าสิบเอ็ด นะครับ แต่ผมเชื่อว่าเขายังอยู่ในโหมดของการทำสมาธิของตัวเองอยู่ จนกระทั่งยังไม่ ยังไม่ได้ปล่อย ทุกอย่างออกมาให้มัน release หรือว่าปลดปล่อยอารมณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีที่ได้สังเกตเห็นแล้วนะครับว่าสมาธิกับการอยู่กับตัวเอง มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ถือว่า น่าสนใจ บทสัมภาษณ์ที่รายการเราเคยคุยกับเอริยาจุฑานุกาล เอริยาก็พูดเหมือนกันครับว่าต้องอยู่กับตัวเอง ไปสนุกกับตัวเอง วันนี้ตั้งใจจะตีคัตเฟดแบบนี้ก็ไปดูว่าตัวเองทำได้ไหม แล้วก็สนุกกับเกมของตัวเองคือ ไม่ได้คาดหวัง ไม่ได้สนใจข้างนอก แต่ว่า มี โฟกัส มีสมาธิ มีสติอยู่กับเกมของตัวเอง แล้วก็เล่นไปตามที่ตัวเองวางแผนหรือว่าตั้งเป้าเอาไว้ เพราะฉะนั้นเมื่อ ใจมันนิ่ง สมาธิมันได้ สวิงพวกนี้ดีอยู่แล้ว ก็เป็นจุดหนึ่งครับที่น่าจะเอาไปเป็นจุดคิดนะครับ สำหรับนักกอล์ฟของเราว่าการสร้าง mindset การวางแผนการเล่น การเตรียมตัวด้านสภาพจิตใจแบบนี้เนี่ย อาจจะเป็นอันหนึ่งที่สามารถช่วยยกระดับเกมกอล์ฟของพวกเขาได้อย่างชัดเจน อย่างที่สองผมพูดเรื่องของการเตรียมตัวครับ เตรียมตัวปีนี้ผมว่าฟิล มิคเคลสันเนี่ยเตรียมตัวสำหรับ สนาม คีวาไอแลนด์มาเป็นพิเศษจริงๆ เขาศึกษาสนามคีวาไอแลนด์มาเป็นอย่างดี สนามคีวาไอแลนด์เป็นสนามที่ ยาว พาร์ เจ็ดสิบสอง เจ็ดพันแปดร้อย กว่าหลา และเป็นสนามที่มีลักษณะพิเศษ ก็คือ ลมอ่ะมันจะพัด ตามแนวสนามที่ เลียบอยู่กับชายหาดไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยขวางลมมันจะทวนลม แล้วก็ตามลมเวลาทวนลมเนี่ย มันก็จะทวนเป็นชุดใหญ่เลยเพราะสตาร์ทหลุมหนึ่ง สอง สาม สี่ ออกไปเนี่ยทวนลม หลุมห้าเนี่ยมันจะเริ่มวกกลับมา หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนี่คือตีตามลมตลอดนะครับนั่นคือสองวันแรกแต่เผอิญวันสุดท้ายเนี่ยลมเปลี่ยนทิศทางมาเป็นตรงข้ามเพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ กลายเป็นตีตามลมและกลับมาวนกลับเนี่ย มาเป็นตีทวนลมตลอดแล้วค่อยวกกลับอีกที สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดถึงจะเป็นหลุมที่ตีตามลมแทนที่บอกแบบนี้ก็คือว่าสนามคีว่าไอแลนด์เป็นสนามที่ ลม มีผลต่อเกมการเล่นของนักกอล์ฟมากๆสิ่งที่ฟิลเตรียมตัวมาก็คือ เขาไม่ไม่ได้เตรียมด้วยการปรับ สวิงของเขา เพื่อที่จะตีให้ต่ำเพื่อที่จะคุมลูกไม่ให้ลมมีผลแต่เขาเลือก วางแผนด้วยการใช้อุปกรณ์สำหรับ สนามกอล์ฟแห่งนี้ผมเชื่อว่าถ้าไปดูแมตช์อื่นสำหรับฟิล มิคเคลสันนะครับก็จะไม่เห็นนะครับว่าเขาจะเลือกอุปกรณ์แบบนี้มาใช้ในการแข่งขัน สำหรับครั้งนี้เนี่ย ฟิลใช้ไม้หนึ่ง องศา ห้าจุดห้า จริงๆ loft ของ driver เขาเนี่ยมันเป็น loft หก แล้วก็ปรับมาให้เป็น ห้าจุดห้า นะครับความยาวของก้านคือ สี่สิบเจ็ดจุดเก้า นิ้วคือยาวแบบเต็มเหยียดเต็มสุดกดเลยครับ แต่เลือก driver มา ห้าจุดห้า เพราะว่าหนึ่งคือต้องการตีให้ตก แล้วมันวิ่ง เพราะว่า ถ้าตีตกวิ่ง หลุมที่ทวนลมเนี่ยมันอาจจะ carry ไม่ไกลแต่ว่ามันมีโอกาสที่ตกวิ่งได้ระยะเพิ่ม สังเกตว่าวันสุดท้ายเนี่ยฟิล มิคเคลสันเนี่ย drive ไม่ได้สั้นกว่า นักกอล์ฟที่หนุ่มกว่า แข็งแรงกว่าอย่างบรูคส์เคปคาเลยแม้แต่นิดเดียวถึงแม้ว่าจะอายุห่างกันตั้งเกือบยี่สิบปี ฟิลเลือก driver อันนี้อันที่ต้องตีทวนลม เลือกให้ตกวิ่งอันที่ตีตามลมอันนี้คือมันตั้งทีโด่งเขาก็ยังคงตี ห้าจุดห้า ได้นะครับนี่คือ driver ที่เขาเลือก อย่างที่สองคือเขาเปลี่ยน fairway wood เราจะไม่เห็น หัวไม้สาม อย่างที่ ฟิลเคยตีฟิลเลือก fairway wood ที่เป็น mini driver มันเป็น TaylorMade รุ่น Original One นะครับ องศา สิบเอ็ดจุดห้า องศา สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ปกติไม้สามนี่ก็ประมาณ สิบห้า องศา Strong Three ก็เป็น สิบสามจุดห้า แต่เขาเลือก สิบเอ็ดจุดห้า องศา นี่ถ้าเป็น driver สมัยก่อน โบราณสัก สามสิบ ปีก่อนพวก ที่เป็น Callaway Warbird อะไรเงี้ยก็จะมีพวก สิบ องศา สิบเอ็ด องศาอยู่ แต่ สิบเอ็ดจุดห้า เนี่ย เอามาเพื่อที่จะ สู้กับลมโดยเฉพาะ เมื่อลมแรงๆ ลูกลอยไม่โด่ง แต่ฟิลสามารถตีได้เนี่ย มันก็จะทำให้ ลูกกอล์ฟเนี่ย ได้รับผลกระทบจากลม น้อยที่สุด นั่นคือสิ่งที่เขาเตรียมตัวมา ผมเชื่อว่ามันเป็นการเตรียมตัวที่ชาญฉลาด แล้วเหมาะกับสนามกอล์ฟ อย่างคีว่าไอแลนด์เป็นอย่างยิ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ สังเกตขึ้นมาปกติแล้วเนี่ยในการเล่นเมเจอร์ ฟิลเนี่ยเขาจะ ลงเล่น รายการก่อนหน้าที่จะถึงเมเจอร์หนึ่งสัปดาห์ เสมอ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยหลายเป็นสิบปีแล้วนะครับฟิลจะลงก่อน เพราะฟิลเนี่ยเขาเคยมีการทำ สถิติเอาไว้ว่าเขาเนี่ย จะต้อง เล่น สัปดาห์ที่สอง แล้วถึงจะเข้าจุดพีค ของเกมของเขา เขาเคยวัดมานะครับว่ารายการที่สองเนี่ยเขาเล่นเนี่ยเฉลี่ยออกมาแล้วดีที่สุด มันก็เลยทำให้ฟิลเนี่ยต้องเล่นรายการอื่นก่อน อย่างเช่นมาสเตอร์เขาจะไปเล่น Texas Open ก่อน แล้วก็ค่อยมาเล่นมาสเตอร์ในสัปดาห์ต่อมา แต่ว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่แปลกหน่อย เพราะว่า มิคเคลสันหยุดครับ ฟิล มิคเคลสันไม่ได้ลงแข่งขันในรายการก่อนหน้า พี จี เอ Championship พี จี เอ Championship ครั้งนี้เนี่ยรายการก่อนหน้าที่จะถึงนี้ก็คือ รายการ Palmetto Championship ออกขอไปครับเป็น ATGT Byron Nelson เขาลงเล่น Wells Fargo Championship แล้วก็หยุด หนึ่งสัปดาห์ ก่อนที่จะมาเล่นใน พี จี เอ Championship หยุดหนึ่งสัปดาห์ฟิลไปไหนฟิลเตรียมตัวครับมาศึกษาสนามเตรียมพร้อมเตรียมอุปกรณ์เตรียมพร้อมสวิงเกมการเล่นของเขาสำหรับ พี จี เอ Championship ซึ่งด้วยวิธีการเปลี่ยนการคิดแบบนี้ ผมก็เชื่อว่า มันน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ ฟิล ปรับเปลี่ยนรูทีนใหม่ แล้วก็เปลี่ยนวิธีการคิดใหม่คือต้องกายพร้อมใจพร้อมแผนการเล่นสำหรับสนามนั้นโดยเฉพาะยิ่งเมเจอร์มันพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน ยู เอส Open ที่กำลังจะถึงนะครับ ตามตารางการแข่งขันของปีนี้ ยู เอส Open ก็จะแข่งขันกันที่ Torrey Pines ใน South Course วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ มิถุนายน ฟิล มิคเคลสันได้เล่นแน่ๆ ไม่ต้องไปขอ Special Exempt เนื่องจากว่าเขาเป็นแชมป์ พี จี เอ Championship เขาก็จะได้เล่น พี จี เอ Championship ตลอดชีพ ได้เล่น Master ยู เอส Open และ The Open Championship ห้า ปีนะครับ เพราะฉะนั้น ยู เอส Open ครั้งนี้เขาได้เล่นแน่นอน สิ่งที่เขาจะทำ เขาให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับว่าเขาอ่ะจะไปเตรียมตัวที่ South Course ใน Torrey Pines แล้วก็จะไปเน้นลูกสั้นครับ เพื่อให้เกมลูกสั้นของเขาเนี่ยออกมาเฉียบคมและก็เด็ดขาดที่สุด เหมือนอย่างที่เขาทำได้ครับใน พี จี เอ Championship พี จี เอ Championship ช็อตเดินทางยังมีผิดพลาดที่เห็นบ้าง แต่ได้เห็นนะครับว่าไม่ว่า rough จะอยู่แบบไหนทรายจะอยู่แบบไหน ฟิล มิคเคลสันชิปมาใกล้ชิปมาลง ระเบิดทรายหลุมห้าลงหลุม แบบนี้เป็นต้นครับ ผมเชื่อว่าใน South Course ที่ Torrey Pines สนาม ยู เอส Open ปกติก็ยาวอยู่แล้ว rough ก็ยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่นักกอล์ฟจะทำ Green in Regulation เนี่ยมันไม่น่าจะมีบ่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเอาตัวรอดได้ลูกสั้นเป็นจุดหนึ่งที่อาจจะถือว่าเป็น Key Success Factor ของ ยู เอส Open เลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นฟิลเตรียมตัวเต็มที่เขาเปลี่ยน mindset ใหม่ เปลี่ยน routine ใหม่ ก่อน ยู เอส Open เราจะไม่เห็นฟิลลงแข่งขันนะครับ อันนี้คือตามที่เขาให้สัมภาษณ์หลังจากจบเป็นแชมป์ที่ พี จี เอ Championship เขาก็จะไปเล่นใน ยู เอส Open เลย พร้อมกับการเตรียมพร้อม ทีนี้เราคงต้องดูครับว่าพอไปถึง Torrey Pines South Course แล้ว อุปกรณ์เขาจะเปลี่ยนแปลงอีกหรือไม่ แต่สำหรับ อี พี นี้นะครับ มันเป็นการให้ไอเดียอย่างหนึ่งนะครับว่าการสร้างสมาธิการเตรียมพร้อมในสภาพจิตใจที่ดีแล้วก็มีสมาธิกับตัวเองมากเพียงพอรวมถึงการศึกษาการวางแผนการเล่นการเปลี่ยนการออกนอกกรอบจากสิ่งที่ตัวเองเคยทำเพื่อที่จะให้เหมาะสมกับสนามกอล์ฟนั้นที่สุดฟิล มิคเคลสันได้พิสูจน์ไปแล้วครับว่าเขาทำได้และเขาทำสำเร็จด้วยวัย ห้าสิบ ปี สิบเอ็ด เดือนกับอีก เจ็ด วัน เป็นสถิติใหม่ที่ทำเอาไว้ในการคว้าแชมป์ พี จี เอ Championship ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นลองดูครับว่าในเกมกอล์ฟของเราไม่ว่าเราจะเป็นสมัครเล่น ไม่ว่าจะเป็นนักกอล์ฟอาชีพ ลองทำสองอย่างนี้แบบฟิล มิคเคลสันดู มันอาจจะเป็นโมเดลของฟิลที่เหมาะกับอีกหลายๆคน แล้วอาจจะทำให้ยกระดับเกมกอล์ฟของท่านขึ้นมาก็ได้ นี่คือรีวิวครับของ พี จี เอ Championship กับฟิล มิคเคลสันนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ พบกันใหม่ครั้งต่อไป ลากันไปก่อนกับ All Thailand Golf Tour Podcast วันนี้สวัสดีครับ